สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนในเพจแฟนผีไร้ขนของพี่อ้น The Voice ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ วันนี้พี่อ้นจะมาแจ้งข่าวที่อาจจะดูน่าใจหาย แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าปิดท้ายแล้วน่าจะเป็นข่าวดีที่เรายังจะได้เห็นตำนานนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในวงการฟุตบอลต่อไปนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะ เป็นทางด้านของเวย์น รูนี่ย์นะครับ อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ แล้วก็ของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ประกาศอำลาสนามในฐานะนักฟุตบอลอาชีพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมดาร์บี้เคาน์ตี้แบบถาวรเมื่อวันศุกร์ที่ 15 มกราคมที่ผ่านมานะครับ โดยเซ็นสัญญาคุมทีมเป็นเวลา 2 ปีครึ่ง เวย์น รูนี่ย์ในวัย 35 ปีทำหน้าที่เป็นนักเตะพร้อมกับการเป็นกุนซือชั่วคราวให้ทีมแกะเขาเหล็ก ตั้งแต่สโมสรสั่งปลดฟิลิปโคคูเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากผลงานย่ำแย่มากชนะแค่เกมเดียวจาก 13 นัดของฤดูกาล 2020-2021 จนดาร์บี้หล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนน หลังจากเวย์น รูนี่ย์นะครับเข้ามารับบทบาทเป็น กุนซือขัดตาทัพ ก็ช่วยให้ดาร์บี้เคาน์ตี้มีผลงานที่ดีขึ้น โดยแพ้ไปแค่ 2 จาก 9 นัดขึ้นมาอยู่อันดับ 22 ของตารางคะแนน และมีโอกาสหนีโซนตกชั้นได้ หากว่าชนะรอตเตอร์แฮมในค่ำคืนนี้นะครับ โดยสมัยค้าแข้งเวย์น รูนี่ย์ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากมายนะครับ ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัย FA คัพ 1 สมัย ลีกคัพ 3 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย ยูโรปาลีกอีก 1 สมัย และก็สโมสรโลกอีก 1 สมัยครับ แถมยังครองสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลได้ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ 253 ประตู รวมไปถึงทีมชาติอังกฤษที่ 53 ประตูด้วยนะครับ เจ้าตัวก็ค้าแข้ง เริ่มต้นกับเอเวอร์ตัน มาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกจากแมนยูไป DC ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็กลับมาที่เกาะอังกฤษกับดาร์บี้เคาน์ตี้และดาร์บี้เคาน์ตี้ก็เป็นสโมสรสุดท้ายในชีวิตการค้าแข้งของรูนี่นะครับ ซึ่งรูนี่ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาได้มีโอกาสคุยกับกุนซือหลายๆคนก่อนหน้านี้ รวมไปถึงสตีเฟนเจอราร์ดครับ อดีตเพื่อนร่วมทีมสิงโตคำรามด้วย ก่อนที่ตัวเองจะตัดสินใจแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการ และเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมดาร์บี้เคาน์ตี้แบบเต็มตัว เนื่องจากตำนานกัปตันทีมหงแดงลิเวอร์พูลนั้นมีประสบการณ์ในการคุมทีมเรนเจอร์ตั้งแต่ปี 2018 ก่อนที่จะรับงานเป็นผู้จัดการทีมถาวรนะครับ โดยเวย์น รูนี่ย์ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้นะ ช่วงเวลาที่ผมต้องหยุดเล่นมาถึงแล้ว ผมทำใจกับเรื่องนี้มาโดยตลอดช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา แต่ผมก็ได้พบกับเรื่องที่น่าตื่นเต้นครั้งใหม่ การได้เติมเต็มศักยภาพของผมในฐานะผู้จัดการทีมเป็นเรื่องที่ผมตื่นเต้นมากๆ ผมได้พูดคุยกับสตีเฟนเจอราร์ดเมื่อวานนี้ แน่นอนว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทของผม ผมได้พูดคุยกับเขาและเป็นเรื่องดีมากๆที่เราได้คุยกัน แน่นอนว่าผมได้คุยกับนักเตะบางคนที่อายุมากกว่าผม ผมเพิ่งเข้ามาสู่เส้นทางการเป็นผู้จัดการทีมในช่วงอายุยังน้อย เราอาจจะมีแนวคิดที่แตกต่างกัน สไตล์ไม่เหมือนกัน เราพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างเข้ากัน ไม่มีเรื่องแย่ๆในการพูดคุยกับเจอราร์ด และยังได้เรียนรู้ประสบการณ์จากพวกเขา รวมไปถึงสิ่งที่พวกเขาได้เจอมาในช่วง 2 ปีด้วยนะครับ ถือว่าเรากำลังจะได้ติดตามเวย์น รูนี่ย์ในบทบาทใหม่ในฐานะกุนซือของดาร์บี้เคาน์ตี้แบบถาวรนะครับ ก็เอาใจช่วยครับ เอาใจช่วยให้รูนี่ประสบความสำเร็จกับดาร์บี้เคาน์ตี้และต่อๆไป และก็ไม่แน่นะครับ ในอนาคตอันใกล้หรืออันไกลอีกสัก 4-5 ปี หรืออาจจะเป็น 10 ปี เด็กผีอาจจะได้มีผู้จัดการทีมที่ชื่อเวย์น รูนี่ย์อยู่ข้างสนามที่โอลด์แทฟฟอร์ดก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้ว ใครยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้กดถูกใจในเพจ Facebook ก็เข้าไปกดกันได้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง Channel แฟนผีไร้ขนใน YouTube ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆของเวย์น รูนี่ย์ที่เราจะได้ติดตามกันต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ